Still my heart and hold my tongue. I feel my time, my time has come. Let me in, unlock the door. I never felt this way before. And the wheels just keep on turning. The drummer begins.
วันนี้ครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นต้องสวัสดีครับก่อนครับ บุกหอครับวันนี้เป็นบุกหอเทปพิเศษ จะไปดูเกี่ยวกับคณะของศิลปกรรมครับตอนนี้เขามีโปรเจกต์หนึ่งก็คือไป paint ห้องที่เคหะที่ผมไปถ่ายทำประจำเนี่ยแหละเขาจะไป paint ห้องให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นแล้วก็น้องที่ไป paint เนี่ยต้องบอกว่า น้องทุกคนเนี่ยเป็นคนที่โสด แต่ไม่ได้โสดทาง สถานภาพครับแต่เป็นคนที่น้องที่เขาจะไม่ได้ยิน แต่เขาก็จะพูดไม่ได้เขาก็จะใช้ภาษามือแทนวันนี้ผมก็จะมาดูการเรียนของน้องเขาแล้วก็มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ที่หอว่าของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ไปดูว่าเขาอยู่ยังไงลำบากแค่ไหนครับคุณผู้ชมกับเทปนี้ครับ โสตศิลปะกับน้องที่อยู่ในห้องนี้นะครับตรงนี้ใช่ไหมไป ผมเก็บนี้ได้ด้วยดินสอใช้คุ้มมากอะ่ะ ผมปกติเหลาสองทีก็หายแล้ว อยู่ข้างในห้องนี้ครับเขากำลังวาดรูปกันอยู่ เราไม่กวนเขาดีกว่า แต่เข้าไปเงียบๆครับแล้วก็จะไปนั่งคุยข้างใน ครับคุณผู้ชมก็มาอยู่ในห้อง drawing ของน้องๆแล้วครับเดี๋ยวผมจะมา กับล่ามครับที่จะมาแปลให้เราในวันนี้ด้วยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่ออาจารย์ตุ๊กตาโยธานันท์ค่ะ เป็นล่ามประจำคณะศิลปกรรมศาสตร์อะค่ะ
อ๋อ หลักๆอาจารย์ก็จะ อยู่ช่วยในการเรียนการสอนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็มีเข้าเป็นบางส่วนนะคะ เอ่อในส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของเอ่ออาจารย์ประจำวิชาบรรยายอะค่ะ
ครับ ครับ
พอบรรยายเสร็จแล้วก็น้องๆก็จะได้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 ลองทำ พอทำเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะเอ่อวิจารณ์งาน
อืม
ค่ะ ก็คือล่ามก็จะมีบทบาทในช่วงนี้
อืม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้น้องๆเขาแต่ละคนคนนี้ก็จะไม่ได้ยิน
ค่ะ น้องคนนี้เป็นนักศึกษาหูหนวกค่ะ
อืม น้องชื่ออะไร
อ่าชื่อบุษกรค่ะ
อืม
ชื่อเล่นชื่อแตงกวาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องแตงกวาแล้วคนต่อมาครับ
ชื่ออาภาพรค่ะ
อ่า
ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ
น้องมุกอันนี้นะครับ
ชื่อภาลินีชื่อเล่นชื่อคะแนน
อืมแต่ละคนก็เรียนในคณะศิลปกรรมหมดเลย แล้ว แต่ละคนเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าแบบเขาแตกต่างกันขนาดนี้เขา เรียนยากมากไหมครับอาจารย์แบบหมายถึงว่าตอนเขาเรียนเนี่ยครับเขาเป็นอุปสรรคมาก
หมายถึงน้องหูหนวกใช่ไหมคะ
ครับ
ให้ให้ถาม
ครับ
คือในในช่วงของของที่เริ่มเรียนใหม่ๆเนี่ยเขาก็มีปัญหา เอ่ออยู่บ้างเล็กน้อยอะค่ะ ตรงที่ว่าเขาเขาทำไม่ค่อยได้ แต่พอเขาลอง
อืม
เปิดใจ เปิดใจแล้วก็ยอมรับว่าโอเคเขาเป็นคนหูหนวกนะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่า เอ่อพัฒนาเพิ่มขึ้นพยายามพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้น
เราขอถามย้อนไปตั้งแต่ตอนเขาเป็นเด็กได้ไหมครับ
ได้ ได้ค่ะ
ก็คือว่าเขาอยู่กับพ่อกับแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือว่าไม่ได้ยินตั้งแต่เด็ก
หูหนวกค่ะ เกิดมาก็เป็นเด็กหูหนวกเลย
หูหนวกเลยตั้งแต่เด็ก
ค่ะหูหนวกตั้งแต่เกิด
อืม แล้วเห็นว่าตอนนี้ มีโปรเจกต์ใหญ่ของเขาด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ เป็นเป็นเป็นโครงการที่ที่ใหญ่มาก
<laughs> ก็คือไปเพ้นท์ของที่มหาลัย
ใช่ค่ะ
แล้วน้องมุกด้วยใช่ไหม อ่า แล้วเราอ่ะ <laughs>
ค่ะ
อืม แล้วเรามีแนวเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ บันดาลใจ อ่าแรงบันดาลใจ ยังไงถึงสร้างสร้าง มีไอเดียไงถึงต้องไปวาดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากจะเอ่อมีเขามีแรงบันดาลใจคืออยากจะสร้างสรรค์ภาพภาพที่มันแบบ แปลกๆแล้วก็ดูแล้วมันสนุกดูแล้วทำให้อารมณ์ดี
อืม อืม
เขาเขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ย ชอบมองภาพชอบดูภาพอะไรที่มันแปลกๆไปจาก จากจากธรรมชาติที่มันเป็นอยู่
อืม แล้วก็ปรึกษากัน ใช่ไหม
ก็ก็ก็มีคุยกันบ้างอะค่ะเอ่อเพราะว่าจะ จะจะคุยกันได้น้อยเพราะว่าเพื่อนเป็นเพื่อนหูดีแล้วตัวเขาเนี่ยเป็นเป็นคนหูหนวกซึ่งอาจจะมีปัญหาทางด้านการสื่อสารอีกนิดหน่อย
แล้วเราคุยกับเขาส่วนใหญ่เราจะคุยประมาณไหน
คุยกับเขาก็ ใช้ภาษามือบ้างแล้วก็เขียนบ้าง
อืม เขียน ส่วนใหญ่ก็จะเขียนใช่ไหม แล้วเป็นไงเราปรับตัวเข้ากับเพื่อนเราปรับยากไหม
ยากไหมก็ยากอยู่
อ่ะแล้วเราล่ะ
ค่ะ
ยากไหม
ก็ ยากค่ะยากตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เข้ามาเรียน
อืม รายการวันนี้จะเงียบๆสักนิดนึงนะครับ <laughs> แล้วเป็นไงบ้างเวลาเขาอยู่ที่หออะไรเงี้ย พวกเราทุกคนเลยอยู่ที่หอ ส่วนใหญ่จะทำยังไงกันบ้าง ชอบดูดูละครไหม เขาดูละครไหม
เพื่อนเขาจะไม่ดู
เขาจะไม่ดูเหรอ
ดูหนังด้วย ดูซีรีส์
เหรอ อะไรนะ
ดูหนังหนังเป็นหนัง
ดูหนังด้วย อ๋อ ดูหนัง เขาจะมีซับไตเติลข้างล่างใช่ไหม
ส่วนมากเขาจะดูเป็นแนว แบบ ของต่างประเทศ
อ๋อ เขาเก่งอังกฤษด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
อัน
นิดนึง
นิดเดียว <laughs> นี่ผมพอจะรู้ครับ
<laughs>
<laughs> นิดเดียวอืม อันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้เขาก็อยู่เคหะหมดเลยใช่ไหม แล้วเพ้นกับเพื่อนกี่คนนะครับ
เอ่อเฉพาะเพื่อนหูหนวกหรือว่ารวมทั้งเพื่อนหูดีด้วยคะ
ครับ
ประมาณประมาณสิบสองคนค่ะ
สิบสองคน เราทำกี่วันละ
น่าน่าจะประมาณ สามสี่ วันได้แล้วค่ะ
อื ม สามสี่วันละ อีกอีกกี่วันจะเสร็จครับ <laughs>
คิดว่าน่าอีกประมาณสักสิบเอ็ดสิบสองวันคิดว่าน่าน่าจะเรียบร้อย
เห็นมุกบอกว่าเขาฟังเพลงด้วยไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ได้ยินชัดไหมครับ
เออก็ชัดค่ะถ้าเกิดว่าเพิ่มเพิ่มเสียงให้ให้มันแบบดัง
สุดๆเลย
ๆใช่ค่ะ
อือหือ และเพื่อนแต่ละคนเห็นบอกว่ามีโทรศัพท์มีอะไรด้วยใช่ไหม แล้วเขาคุยกันยังไงอะ
เอ่อมีสองวิธีค่ะเป็นเป็นพิมพ์ข้อความส่งแล้วก็มีเป็นเอ่อข้อความวิดีโออะค่ะก็คือถ่ายเป็นวิดีโอภาษามือแล้วก็กดส่งให้เพื่อนหรือไม่ก็เป็นแบบภาษาค่ะเป็นภาษาไทยแล้วก็กดส่งเป็นข้อความปกติ
เดี๋ยวเราจะมาถามน้องทีละคนเลยดีกว่าว่าทำไมเขาถึงชอบเรียนศิลปะมาที่น้องคนแรกเลยน้องชื่ออะไร
ชื่อคะแนน
อะไรนะ
ชื่อคะแนน
คะแนนอ๋อทำไมเราถึงชอบเรียน อยากมาเรียนศิลปะ
ก็ คือเป็นคนชอบ ชอบอยู่แล้วอะชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่า ก็เคยก็ตอนเด็กๆก็ไม่ได้เริ่มจากวาดรูปเริ่มจากการที่การเอาฉีกกระดาษแล้วมาแปะกันเป็นรูปอะไร
เปเปอร์มาเช่อะไรใช่ ยังไง
เป็นคล้ายๆเปเปอร์มาเช่แต่ว่าเป็นแบบเหมือนเด็กเด็กๆที่ฉีกกระดาษทากาวแปะ เป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มเรียนขึ้นมาเรื่อยๆก็เริ่มมีการวาดแต่ว่าเรียนมัธยมมามันก็จะไม่มีวิชาที่เกี่ยวกับศิลปะ
อืม
มากเท่าไหร่เราจะมีแค่ชั่วโมงหนึ่งก็จะมีแค่เรียนแค่ชั่วโมงอย่างละชั่วโมงต่ออาทิตย์แค่นี้
อืม
ก็พอจบมัธยมมาก็ มาเริ่มเรียนจริงๆจังๆที่นี่
ตอนที่นี่ เป็นไงชอบไหมสนุกไหม
ก็ สนุกดีค่ะ
แล้วเป็นไงคนต่อไปมุก ทำไมถึงชอบเรียนศิลปะ
ก็เป็นคนชอบวาดรูปอยู่แล้วแต่ไม่ได้เรียนโดยตรงมาทางศิลปะ
อืม
เรียนวิทย์คณิตมาแต่ด้วยความที่ตัวเองชอบก็เลย เลือกเรียน คณะรัฐศาสตร์นี้ค่ะ
คิดว่ามันยากไหม
ที่ยากไม่ยากหรอกค่ะถ้าตั้งใจทำ
แตงกวา
เอ่อเมื่อตอนโรงเรียนตอนมัธยมอะค่ะโรงเรียนเอ่อเสร็จเสถียร เอ่อเขามีโครงการเหมือนเป็นงานฝึกอาชีพอะค่ะ แล้วเขาก็เหมือนว่า ก็ได้เรียนศิลปะแค่แค่นิดเดียวเหมือนกัน แล้วพอพอจบจากโรงเรียนเสร็จเสถียรแล้วเนี่ย เอ่อครูเป็ดซึ่งเป็นครูที่โรงเรียนเศรษฐเสถียรนะคะเขาครูเป็ดค่ะชื่อครูเป็ดเขาเอ่อท่านใจดีมากแล้วท่านก็แนะนำว่าให้ให้มาเรียนที่มหาลัยนี้ไหมมีคณะศิลปกรรมศาสตร์เปิดก็แนะนำแล้วก็พาเขามาเรียนที่นี่
ปูเป็ด อืมแล้วเราคิดว่าเรียนเรียนยากไหม
เอ่อตอนแรกก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาคิดว่าโอ้ยมันง่ายมากเลยมันหมูมากเลยแต่พอเข้ามาเรียนจริงๆแล้วโอ้โหเขามีความรู้สึกว่าโอ้โหไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ตั้งแต่แรกๆคือมันก็มันก็มีความยากด้วย
อืม แล้วคิดว่าเราจะเรียนจบไหมครับ <laughs>
เขามีความหวังว่าเขาจะจบปริญญาตรี ให้ได้
อืม อ่าโรงเรียนที่บอกมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเนี่ยเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับการบกพร่องทางการได้ยิน
ค่ะเป็นโรงเรียนของเด็กหูหนวกอะค่ะผู้พิการทางการได้ยิน
อืมโอเคครับเดี๋ยวหลังจากที่เราคุยกันคร่าวๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูน้องเขาจะ present ข้างล่างนี้ครับคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันเลยดีกว่าครับ แล้วผู้ชมก็เป็นบรรยากาศการส่งงานของน้องศิลปกรรมครับก็จะเอางานแต่ละชิ้นเนี่ยมา present ตรงนี้ครับก็จะมาบอกเรื่องราวของผลงานแต่ละชิ้นว่าเป็นยังไงแนวคิดแรงบันดาลใจอะไรประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็เต็มไปด้วยผลงานมากมายครับวันนี้มีล่ามมาด้วยครับตรงนู้น เดี๋ยวจะไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มเริ่มผมเริ่มเข้าถึงละ
จากกระดาษแต่ละอันก็คือหนูจะจับคู่สีตรงข้ามกัน แล้วส่วนข้างนอกกับข้างในหนูก็ทำให้มันแตกต่างกัน
แตกต่างด้วย
ด้วยเทคนิค
เทคนิคเหรอ ด้วยผิวป่ะ
เทคนิค
วัสดุน้ำหนักหรือเปล่า
คืออะไรมันคืออะไร
วันนี้มันเหลือ
มันก็คือหมายถึง รูปทรงข้างใน
เรากำลังเล่าเรื่อง
พูดสิ่งที่มันเห็นแล้วก็มันแสดงอะไรบ้างมันมันชี้นำอะไรบ้าง สีอย่างเงี้ยทำไมเป็นสีนี้ เนี่ยทำไมถึงต้องมี texture เป็นเป็นความหยาบ
ทำไมต้องใช้สีแบบเยอะสีฉูดฉาดอะไรเงี้ยเหตุผล
ตอบ
อะไรล่ะ
มันตอบไม่ได้มันคือความรู้สึกส่วนหนึ่งภายในจิตใจของเรา อ๋อดูแล้วมันสวยไหมมันประทับใจ นี่คือหลักการในการมอง
แล้วก็ทดลอง ความรู้สึกออกมา
คือมันสิ่งเรารู้สึกสะเทือนใจหรือเปล่าหรือรู้สึกว่า
จะได้รู้ว่าสีอาจจะเป็นสีที่พอใจหรือไม่
อ๋อ
มัน
เพราะว่ามันตรงกับใจเรามากที่สุด
สีสันมันสวยหรือ
อ๋อ
รู้สึกเศร้าหรือเปล่าหรือการ
อ๋อก็คือการมองก็คือมองแล้วเรารู้สึกยังไงมากกว่าอย่าไปตั้งคำถามว่าเหมือนอะไร
สีสัน
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนเราอ่านหนังสือครับเอก เราอ่านหนังสือจบเล่มปุ๊บ
เอา
เล่มนี้มันเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร
วิธี
เราไปดูผลงานต่อไปก็เป็นน้องที่ ไม่ได้ยินเป็นเด็กพิเศษ
ห้อง
ผู้บกพร่องทางทางหู
การได้ยิน
เขาเขานึกถึงความงามของวัสดุเขามองเห็นความความสวยงามของวัสดุที่เขาเอามาใช้ทำเนี่ยครับ เขาเอาวัสดุเหล่านี้เนี่ยมาประกอบเป็น หุ่นยนต์ เป็นเป็นมันมีชื่อว่าหุ่นยนต์รถถังครับ
อืม
นำมาทำประกอบเป็นทัศนศิลป์ทางด้านสามมิติครับ
คือลูกตานะครับลูกตาปลอมเนี่ย คืออย่างอื่นสนุกหมดแล้ววัสดุที่มันเป็นอย่างอื่นเป็นความหมายอื่นมันเปลี่ยนค่าเปลี่ยนความหมายไปแล้วจากการเล่นของเราแต่พอเอาลูกตาปลอมมาติดเนี่ย มันคือของเดิมมันก็เป็นลูกตาแล้วเอามาติดอยู่มันก็เป็นลูกตาอยู่เนี่ยมันทำให้ ภาพนี้ดูธรรมดา แต่ถ้าเกิดมันเป็นวัสดุอื่นซึ่งไม่เคยเป็นลูกตามาก่อนมีความหมายเป็นอย่างอื่นด้วยแต่พอมันติดอยู่ในตำแหน่งนั้นแล้วกลายเป็นลูกตาได้เนี่ยมันจะพิเศษกว่า
เพราะนั้นคือเราก็ต้องไปเลือกเลือกหาวัสดุที่มันสามารถมาแทนลูกตาได้
อีกหนึ่งงานละ งานได้บี เริ่มมึนๆแล้วครับ
แนวความคิดของเขาคือเป็นเป็นมือค่ะเขาพยายามแสดงออกถึง ที่เขาใช้ ที่เขาใช้ ลวดเหล็กมาทำเนี่ยค่ะเขาพยายามแสดงออกถึงความ แข็งแรงความ ความแข็งแรงความตื่นเต้นความเร้าใจ เอ่อ เขามีความรู้สึกว่า ไอ้นิ้วมือพวกนี้มันน่าสนใจนะคะ เอ่อมันมันไม่ใช่เป็นมือธรรมดาแต่มันเป็นแบบ นิ้วมือหลายๆนิ้วมือมารวมกันเขาพยายามเปลี่ยนรูปแบบของมือที่เป็นเขาพยายามเปลี่ยนรูปแบบของมือจริงๆเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นรูปทรงที่ที่มันแตกต่างขึ้นจากเอ่อจากความคิดของเขาเองคือเป็นรูปเอ่อรูปทรงมือที่ที่เขาคิดขึ้นมาเอง
ไอเนี่ยครับ มันทิศทางมันอะมัน มันเหมือนทื่อๆนะมันไม่ให้ความรู้สึกอะไรเลย
การศึกษา
จริงด้วยก็เลยดูยากว่ามันเป็นมือ
เขาอยากจะทำให้มันเป็นเป็นนิ้วมือเป็นมือที่ชัดกว่านี้ชัดขึ้นกว่านี้
ใช้วิธีไหน ใช้วิธีอะไร
ดัดเหมือนเดิมนั่นแหละ
ก็ดัดนิ้วให้ให้มันชัดขึ้นหรือไม่ก็จัดโค้งให้มันเป็นนิ้วชัดขึ้น
หากระดาษอะไรมาแปะ
โอเค ก็ดูดูแล้วไอ้ไอ้การสร้างความคิดสร้างสรรค์เขาอะดีแต่ว่าเขาทำทำไปไม่ถึงไม่ถึงจุดหมายที่เขาคิดเอาไว้
เปิดหัวมาเปิดหัว
อืม B หรือ B บวก
B
นะ B ลบ B
ให้ C บวกแต่ว่ามันจะน้อยไป
จากที่เราดูผลงานศิลปะกันไปแล้วก็ งงครับเดี๋ยว ผม ขอตัวสักพักหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวไปดูงานรวมๆดีกว่า เพราะผมเริ่มงงละ
ก็ดีนะพี่
โอเค
มีเส้นอะไรเข้ามาเสริม
เอามีเป็นสลัดแก้
หลังจากที่วันนี้ครับเราได้ไปดูการเรียนการสอนของน้องๆเขามาแล้ว แล้วก็มีการตรวจข้อสอบ มีการตรวจงานต่างๆครับ ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยละครับคุณผู้ชม แต่ก็ยังไม่หมดเท่านี้ครับ ช่วงเย็นเนี่ยน้องๆเขาจะไปทำกิจกรรมการเพ้นห้องที่เคหะหอของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนั่นเองครับ เดี๋ยวน้องเขาจะเพ้นยังไงจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปดูที่เคหะกันต่อเลยดีกว่าครับ นี่ครับคุณผู้ชมผมก็มาอยู่ในห้องของน้องๆที่เขาบอกว่าเขาจะมาเพ้นห้อง ผมก็อยู่นี่ครับ ที่คุ้นเคยกันนี้ก็คือน้องมุก ใช่ไหมที่เราจะพามาดูห้องในวันนี้
ค่ะ
ก็คือต้องพกนี่มาเลย เอาไว้เขียนคุยกับน้องเขาแล้วก็ยังลบ ลบเพื่อเขียนอะไรใหม่ๆ แล้วเราอยู่กับน้องเขามาเนี่ยมันสื่อสารกันยากมากไหม ว่าเราปรับตัวไปเอง
ปรับตัวค่ะต้องใช้เวลา
ใช้เวลาแล้วอยู่กี่เดือนละ
สองเทอมแล้วพี่
สองเทอมแล้ว อืมแต่ละคนเขาก็จะทำงานของเขาไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแรงบันดาลใจของเขาในการออกแบบเนี่ยแรงบันดาลใจไหม
เขาออกแบบแนวธรรมชาติเน้นความสนุกสนานความชอบส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม พี่อยากอยากจะคุยกับเขาสักคน
อ๋อได้ค่ะ
น้อง น้องแตงกวา แน่คุยหน่อย คุยกับ พี่หน่อย ได้ไหม ได้ น้องแตงกวาบอกว่าโอเคคุยได้ บันดาลใจเขียนไงอะบอใบไม้นอนหนูปะ อ่ะ ยาวไหม ยาว ยาวฮะ <laughs> ผมถามยาวไปก็เหมือนกันเนาะธรรมชาติ วาดยากไหมอ่ะ ง่ายๆสบายๆ แล้ววาดมากี่วันละ
วาด กี่วัน สามวัน
สามวันก็คือใช้เวลาหลังเลิกเรียน
ใช่ค่ะ
สามวันอืม ให้พี่วาด โอเคเอาเอาอะไรให้พี่วาดอะไรเขียนเลย ผี <laughs> พี่เหมือนผีเหรอ <laughs> โอเคตรงไหนตรงไหน ตรงนี้เลยนะ อ๋อ ผีเหรอ <laughs> วาดไงวะผี
หัวกะโหลกหัวกะโหลกมันมีกระดูกสองข้าง
ผีเหรอ ตัวไงวะ ผีน่ารักแล้วกันนะ พอได้ไหม ครับสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาของรายการบุกหอนะครับคุณผู้ชมยังไงก็ฝากน้องๆกลุ่มนี้ไว้ด้วยนะครับหวังว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นศิลปะคนใหม่ของประเทศไทยฮะที่สร้างชื่อให้กับเมืองของเรามหาวิทยาลัยของเรามากมายเลยครับคุณผู้ชมยังไงคุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมได้ทางช่อง ไอ พี เอ็ม ช่องหนึ่งร้อยสิบสองครับคุณผู้ชมทางช่อง BTU UNIFY ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมากๆนะครับคุณผู้ชมยังไงฮะก็อย่ามองน้องๆเขาว่าเป็นจุดด้อยในสังคมนะครับคุณผู้ชมน้องๆเขาก็ยังมีฝีมือในการทำงานด้านศิลปะครับคุณผู้ชม